สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการซุปเปอร์ลูกทุ่งนะฮะอยู่กับผมธนากรมหาวิทูลและเจ๊ปุ๊กปรินดานะคร
สัวัสดีค่ะ
บ อืมวัน
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บนึงนะคุณผู้ชมเพราะเธอกลัวไม่ได้พูดกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ ต้องบอกอย่างนี้ค่ะ วันนี้อีกหนึ่งวันแล้วนะคะ
อ่า
ที่เราออกกองมาพบกับคิวซูเปอร์สตาร์เขาแน่นมากเลยนะเขาไม่ค่อยว่าง
จ้า ใช่ ไม่ค่อยอยู่กรุงเทพด้วย
เขาอยู่ไปปลูกถั่วฝักยาว ออร์แกนิก
ก่อสร้าง
ก่อสร้าง
เออ
รีสอร์ท
เอาเดี๋ยวให้เขาแนะนำตัวกับคุณผู้ชมกันสักนิดนึงค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หญิงลีศรีจุมพลแกรมมี่โกลด์ค่ะ
มากับความสดใส
เออ
ไม่ใช่ความสดใสธรรมดาแล้วก็มากับอัลบั้มเต็มด้วยวันนี้โอ้โหคุณมาอัลบั้มคุณมาปุ๊บโควิดปั๊บเลย
ครับ เออ
โอ้โหนะ น่าสงสารตัวเองเนาะ ก็ก็ต้องบอกว่าได้เห็นใจทุกๆฝ่ายเลยนะคะ
เออ
โดยโดยเฉพาะทางผู้ใหญ่ที่มีความตั้งใจ
อืม อืม
อยากจะให้หญิงลีได้มอบความสุขให้แฟนๆ เต็มอัลบั้มในรูปแบบบันเทิงนะคะ
อืม ครับ
เอ่อ สิบเพลงเนี่ยมีแค่หนึ่งเพลงช้าเท่านั้นนะค
อืม
อืม
ะ
นี่คือความความความสนุกสนานที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ
จ้ะ
ต้องบอกอย่างนี้นะ ถึงเพลงเขาจะมาในยุคกระแสโควิด
อืม
แต่เพลงเขาติดชาร์ตนะคะคุณ
อืม เหรอคะ
เข้าชาร์ต
สัปดาห์นี้ได้ที่เท่าไหร่
แต่ตอนนี้ยังจำไม่ได้
<laughs>
แต่ที่ผ่านมาเนี่ยเขาอยู่ในอันดับต้นๆมา
เออเออ
อุ้ยเคยเคยเห็นที่สี่อยู่นะ
ตลอด เอ
อืม
อ
เอ้ย
ช่อง
ต้องบอกว่า
ชื่นใจอยู่
ขึ้นไหนขึ้นไหนขึ้นไหน
ลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก
ชื่นใจอยู่ค่ะคุณแม่
ติดอันดับ คือจริงๆแล้วถ้าจ่ายใต้โต๊ะทุกคนเนี่ยติดหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มีอันนี้พูดเล่นจริงๆไม่
ไม่มี เนี่ยเนี่ยจะโดนลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเอาออกก็เพราะอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้พูดเล่นอันนี้หยอกหยอกหยอกคือยี่สิบเพลงจากคนฟังทั้งประเทศในการโหวตแต่ละสัปดาห์
เออ จ้า
คือต้องบอกอย่างนี้ว่าในยุคปัจจุบันเราไม่ค่อยเห็นแล้วว่าการที่ศิลปินจะมาทำอัลบั้มเต็ม
อ่ะถูกต้อง
แต่คุณก็กลับที่จะสวนกระแสจากที่เขาปล่อยซิงเกิลทีละเพลงทีละเพลง
อืมอืม
ทำไมถึงมีการวางโปรเจกต์ออกมาเป็นอัลบั้มคะ
อืม
อืม อันนี้ก็ต้องขอบคุณทางผู้ใหญ่นะคะ อ่า ด้วยความสนุกใช่ไหมที่หญิงลีเหมือนแบบ
อืม
อ่า หายไปประมาณปีสองปีที่เหมือนหลายๆคนก็เป็นห่วงเป็นใยว่าหญิงลีไม่สบายหายหรือยัง
อืม
อืม
นะคะ หญิงลีก็ดูแลตัวเองกลับมาแข็งแรงสตรองนะคะ แล้วทางผู้ใหญ่ก็เห็นว่า เออ เธอควรจะมีความสนุกสนานมอบให้กับแฟนๆในรูปแบบของการ
อืม อืม
entertain
อืม
อืม
ในรูปแบบของการเต้น เหมือนผู้หญิงล้านลาอัลบั้มที่หนึ่งที่มี
อืม อืมอืม
ขอใจเธอแลกเบอร์โทร หญิงล้านลารอสายคนโสดที่มีหลายๆคนก็เต้นแล้วก็ร้องตามได้นะคะ
อืม
ทางผู้ใหญ่ก็คิดว่าโอเค งั้นถึงเวลาแล้วหญิงลีก็จัดไปเต็มอัลบั้มเพื่อที่จะตอบโจทย์ว่าฉันกลับมาแล้วหญิงลี
อืม
comeback
อืม
อืม แบบสนุกสนานเอาแบบเต็มที่เลย
อืม
อัลบั้มนี้มีเพลงที่มาจากปลายปากกาตัวเองอีกไหมคะ
อืม
ความจริงก็มีเยอะแต่
เดี๋ยว ทำไมต้องหัวเราะอย่างนั้น
คือนางมีความสามารถนะคุณ
ไม่
เออ
คุณต้องถามเขานะ บางคนไม่รู้ว่าคิดว่าเขาเป็นคนเบื้องหน้าอย่างเดียว
เออ
ความสามารถของผู้หญิงคนนี้คือเขาแต่งเพลงได้เก่งมาก
อ่ะ
แล้วก็หลาย ๆ เพลงด้วย
อืม
ก็เลยต้องถามว่าในอัลบั้มเนี้ย เพลงไหนมาจากปลายปากกาคุณบ้างคะ
อืม
ในอัลบั้มนี้นะคะอัลบั้ม
ครับ
ลำซิ่งลิซึ่ม ก็มีเพียงแค่หนึ่งเพลงซึ่ง
อืม
อืม
คือเพลงโชว์ใจเอาไว้ใช้โชว์บนเวที
อืมอืม
นะคะซึ่งเป็นตัวตนของหญิงลีชอบไปดูโชว์รถโชว์รวมโชว์อกดุมดุมและโชว์เปิดหัวใจนั่นก็คือโชว์โชว์ใจ
โจใจ
เอาไว้แบบเป็นดนตรีเหมือนแบบฮึกเหิมเหมือนจะโชว์วง
อ่า
โอ้โห
เดี๋ยว
เฮ้ยฟังดูน่ากลัวจังเลย
รู้สึก รู้สึกเหมือนพี่แอดคาราบาวมาเลย
เอา ต้องสวมวิญญาณสวมวิญญาณ
อ่า
นะแล้วก็
คิดสภาพหญิงลีนะสวมวิญญาณพี่แอดคาราบาวใส่เสื้อ
ไม่สวมวิญญาณความสวยเซ็กซี่ไม่
ฮึกเหิมเต้นแล้วถอดรองเท้าป่า
ไม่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 
ไหวไม่ไหวค่ะ
ฮึกเหิมฮึกเหิม
แล้วคุณจะได้อย่างอื่นปลากลับคืนมาเยอะแยะ
เออนี่ก็คือความสนุก
เออ
ก็เลยมีเพลงที่เราแต่งเองเหมือน
หนึ่งหนึ่ง
อืม
เดิม
อืม
เพลงนะคะซึ่ง
อืม แล้วจริงๆเดี๋ยวต้องบอกว่าเดี๋ยวต้องถามนี้เพลงในอัลบั้มเนี้ยเพลงไหนที่คุณโปรโมทเป็นเพลงโปรโมท
อ่า
เป็นเพลงโปรโมทเหรอเอ่อสำหรับเพลงแรกที่ปล่อยออกไปคือเพลง
อืม
ลำซิ่งลิซึม
อืม
เราถามเนี้ยเพราะอะไรรู้ว่าเรา
นะคะ
ทำไม
อยากย้อนไปอดีตตอนที่เพลงโปรโมทเขาดังสู้เพลงไม่โปรโมท
ยังไง
ขอใจเธอไงเราชอบพูดตอนเนี้ยว่าบางทีศิลปินน่ะเขาอาจจะมีเพลงที่เขาวางหมากไว้ว่า
อ่า
อ่าฮะ
จะโปรโมทเพลงเนี้ยแต่
อืม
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 ไปไปมามามันดันไปไปเป็นเพลงที่สิบเอ็ดสิบสองอะไรอย่าง
อ่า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 
มันมีสิบ
เงี้ยใช่ไหม
อ่าอ่า
เพลง
อ่าคุณผู้ชมฮะอันนี้ต้องทำความเข้าใจก่อนนะว่าพิธีกรเรามาจากยุคแผ่นเสียง
โอ้ยคาบเกี่ยวคาบเกี่ยวคุณแม่
เออ
ยุคนั้นนะยุคนั้นนะซีดีเนี่ยกำลังจะวาง
เออ เออ
อืม
YouTube กำลังจะขึ้น
เออ
ใช่
หญิงอยู่ระหว่างทันพี่ดีเจเอ่อสถานีวิทยุชุมชนทั้งประเทศหญิงไป
อืม
เออ
ใช่
สัมภาษณ์
ไปที่ดี
เออ
เออ
นี่สัมภาษณ์แปดคลื่นตั้งแต่เช้านะเออหกโมงเช้าถึงสองทุ่ม
เออ เออ
หญิงลีต้องพูดเรื่องเดียวกันแปดคลื่นอ๋อต้องสตาร์ทเปิดพัดลมเบอร์สามอยู่ทุกคลื่นเออแบบกดปุ่มปุ๊บหญิงลีพูดสวัสดีค่ะ
แล้วเบื่อไหมเบื่อไหม
ไม่เบื่อ
ไม่
ไม่
สิ
เบื่อ
เบื่อไม่เบื่อ
ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยนะ
เออแต่มี
อืม
แต่มันต้อง speed เพราะว่าคนฟังของเราอ่ะ อ่าคนฟังครั้งแรกของเราต้องสนุกสนานเหมือนหญิงลีเป็นคนเมืองมวลภาษาอีสาน
อืม อืมอืม
อืม เขาเป็นต้นกำเนิดของความสนุกสนาน
เดี๋ยว
ต้นกำเนิด
ของผู้หญิงลันลาใช่ไหม
แป๊บแป๊บหนึ่งนะสองคนเมื่อกี้เธอคุยกันเรื่องเพลงโปรโมทอันนี้ไปวิธีการโปรโมท
ไม่
อ๋อ
ไม่ไม่ก็อย่าง
เออ
ก็เล่าให้ฟังไงคะ
ที่บอก แล้วเพลงเนี้ย
เออ
ยังไงคะการปล่อยออกมาการวางการโปรโมทของคุณแต่ละเพลงคุณมีความสนุกแตกต่างกันยังไงในแต่ละตัวเพลง
อืม อืม
ก็อย่างเช่น ลำซิ่งลิซึมนะคะอัลบั้มนี้เจ้านายก็อยากจะให้เอ่อคนฟังเนี่ยรู้ว่ามือนี้หญิงลีกลับมาแล้วเด้อค่ะ
อืม คือกลับมาแล้ว
เออคือกลับมาแล้วด้วยค่ะ
และกลับกลับมาแล้วที่มาอัลบั้มเต็มเลย
เออ
จ้ะแล้วก็มีเพลงโปรโมตต่อไปก็คือเพลงสักงักงักสักงักงักมักคักคักสักยุง
เออ อันนี้เริ่มชักแล้วอันนี้อันนี้กินยาฆ่าแมลงแล้วไม่ได้ชัก
สัก มันน่ากลัว
ชอบชอบเดี๋ยวไปเล่น TikTok เดี๋ยวว่าง
ทำยังไงสัก
ๆสนุกมากเป็นไรคุณ
นี่ดูช่างไฟแล้ว
ฉันอยากจะให้ถ่ายพวกเบื้องหลัง
อ่า ถ้าเกิดคุณผู้ชมเห็นว่าทำไมแสงมันวุบวับวุบวับวุบวับไม่ต้องแปลกใจ
ทำไมไฟตก ไม่แต่เพลงนี้สนุกมาก
เออ
นี่รู้ไหมว่าเพลงสักงักงักมันจะดังเพราะใคร ทำไมสักอย่างเงี้ย
เนี่ยแล้วก็ใช้ทำอยู่นั้นแล้วก็
แล้วทำไหม
ทำ มันเบื่อมันมากก็เราไม่รู้ทำคือมันสั่งงักแต่เราอ่ะชอบแบบชอบไปทำเป็นชักงักงัก
เออ
เออ
ไงเพราะแต่เพลงเขาอะสักงัก
เออเออเออ
อืม
งักแต่เราจะชอบขำไงว่าแบบชักเว้ยคือสนุกมากเลยกูขำ
อืม อืม
คือความหมายมันน่ะก็เหมือนกัน
ก็เลยไปเรียนสนุก
เออ
ใช่ไหมเออเออต้องถามความ
ชัก
ถามถามความ
ก่อน
ชักงัก
หมายความหมาย
ซักงักงักคือภาษาอีสานคือแบบซักกระเดียวกระเดียวแต่ว่า
เออ
อ่าอ่า
เอ่อถ้าถ้าเป็นภาษาไทยก็คือชักแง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 ก
อ
อ่า
แง
ื
อ่าอ่า
กแงกแงกแง
ม
อ่าอ่า
กเออชักแงกแงกนะไม่ใช่แบบนี้นะอ๋อ
เห็นไหม อืม
นั่นแหละเจ๊
เห็นไหมต้องอย่างเงี้ยถึงจะดัง
นะ
ใช่จริง
ใช่ TikTok นะใช่ไหมอ๋อ
เออ แต่ทีเนี้ยขึ้นชื่อว่าหญิงลีก็ปล่อยแบบเป็นชุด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 ตามมาด้วยเพลงอะไรอ่ะ
อาจ้ะ เออ
อ่าเพลงขาขาวสาวรถแห่ก็คือตอบโจทย์แฟนๆที่เข้าดูไลลิก
อืม
ลงไป full อัลบั้มก็คือสิบเพลงใช่ไหมคะก็คือว่าคนชอบเพลงไหนยอดวิวของของเพลงไหนสูงกว่าเพื่อน
อืม อืม
อันนั้นก็คือทางเจ้านายก็จะอ้าวไปทำ music มา
อ๋อ
นะ ก็คือ
คือ อยากดู เอ็ม วี เพลงไหนอยากได้ดูอันไหนเป็น เอ็ม วี ก็เข้าไปดูเพลงนั้นเยอะ
ใช่ค่ะพอเอ่อมียอดวิวสูงแล้วทางผู้ใหญ่ก็เอ่อกำหนด plan ที่จะลงมิวสิกวิดีโอขาขาวสาวรถแห่
ๆอืม
แต่ว่าด้วยโควิด
อืม
ว่า
ที่แบบ
อืมอืม
เขากำลังโศกเศร้าซึมเศร้ากัน
อืม
อืมอืมอืม
อยู่อะเครียดวิกฤตโควิด
อืม
ก็เลื่อนวันไปอีกเป็นปลายเดือนมิถุนายนก็ออก
ค่ะ
อืม
อากาศออกมานะคะแฟนๆก็ก็ชมก็สนุกสนานนะคะ ซึ่งหญิงลีก็รู้สึกว่าชอบเพลงนี้มัน
อืม
มันจวดจ้าจวดจ้า มันมันมันอ่ะมันสุดอ่ะ
ตกใจจ้าเลย เหนื่อยอ่ะ ขอน้ำขิงน้ำขิงน้ำขิงร้อนมีไหมน้ำขิงร้อน
เอ่อคุณผู้ชมครับถ้าเกิดหมดคลิปนี้แล้วเห็นเจ๊ลงไปนอนก็ไม่ต้องแปลกใจ
ต้องสุดอ่ะ น้ำขิงร้อนที่บ้านมีน้ำขิงร้อนปะ
หรือ
มีทุกสิ่งค่ะมีทุกสิ่ง
ปลูกเองออร์แกนิก
เดี๋ยวต้องขอขึ้นไปดูหน่อยได้ไหม
อ๋อ น้ำขิงไม่ได้ปลูกแต่ปลูกถั่วฝักยาวค่ะออร์แกนิกนะคะ
ชอบชอบปลูกถั่วฝัก
เดินไหวไหมคะป้าชั้นห้าเองนะคะ
เต้นขนาดนี้ยังไหวเลย
นั่นน่ะสิ
เออ
อ่ะแล้วเป็นยังไงพอแต่ต้องบอกเขาเวลาเขาทำ เอ็ม วี แต่ละเพลงนะเขาลงทุนนะมหาศาลแต่ว่าอย่างที่หญิงลีบอกเราอยู่ในยุคที่ไม่ใช่เฉพาะเขานะที่เราได้ยินค่ายเพลงหลายๆค่ายก็คนจะ
จ้า อืม อืม อ่ะเป็นเป็นเรื่องปกติของ
ใช่เขาจะปล่อย
ของวงการในตอนนี้
lyric ก่อน
ค่ะ
อืม
เขาจะปล่อย lyric แล้วก็ดูยอดวิวแล้วค่อยทำ เอ็ม วี
อืม
นี่คือกลยุทธ์ของปัจจุบันที่เราได้เห็นแต่ตอนที่เขาทำ
อืม
เอ็ม วี ปล่อยสองเพลงออกมาก่อนเนี่ยโอ้โหแบบเสื้อผ้าหน้าผมอะ
อืม
มันจัดจ้าน
ก็ทำทำให้หญิงลีได้ได้เห็นแบบคนเห็นหญิงลีแบบอีกลุคนึงซึ่งไอ้ทรงผมก้นหอยที่แบบ
โอ้
อืมอืม
เป็นแบบ
ค่ะ
อืม
ม้วนอยู่บนหัวเนี่ยก็
เป็นรูปรูปจำเป็นภาพจำของหญิงลี
เป็นภาพจำก็นั่นก็คือเห็นอยู่บนคอนเสิร์ตไปแต่ใน
อืม
อืม
ส่วนของเพลงใหม่ทางผู้ใหญ่ก็ให้เห็นแบบหลากหลายสิคนจะได้เห็นแบบ
อืม
เออไม่ไม่ซ้ำอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกดี
ค่ะ
อืม
เนาะส่วนแต่ว่าเรื่องการ entertain หรือว่าความรอยยิ้มก็ยังเป็นหญิงลีสดชื่นบันเทิงเหมือนเดิมแต่ว่าเพลงก็หลากหลายไปค่ะ
อืม อืม อืมคือต้องถามว่าในช่วงก่อนหน้านี้ที่เป็นอัลบั้มที่สองรอยต่อระหว่างอัลบั้มที่สองอัลบั้มที่สามเนี่ยการพูดคุยของหญิงลีกับทีมงานแกรมมี่เป็นยังไงบ้างว่าเอ๊ะจะออกเป็นซิงเกิลหรือจะเป็นอัลบั้มมีการพูดคุยกันยังไงบ้างครับ
ก่อนหน้านี้ก็เคยมีซิงเกิลบ้างนะคะ ซึ่งบางเพลงก็เป็นเพลงที่แบบโฆษณาบ้างอะไรเงี้ยก็เหมือนมีมีการทำซิงเกิลพิเศษนะคะก่อนหน้านี้ก็จะมีเพลงพี่ไทย
อืม อืม
I love you เห็นไหมคะอ่า
อืมอืม
อืม
ก็จะมีเป็นซิงเกิลพิเศษมานะคะ แล้วก็ต่อไปสมมติว่าหลังจากอ่าอัลบั้มนี้แล้วเสร็จเต็มสิบเพลงแล้ว
อืม
ก็ปีหน้าก็คงจะเป็นซิงเกิลสองซิงเกิลประมาณนี้นะคะ เพราะว่าบางทีอาจจะแฟนๆอาจจะแบบเอ้ยลองเว้นวรรคก่อน
อืม อืม
เผื่อว่าปีต่อไปก็อาจจะ full อัลบั้มอีกก็แล้วแต่
อืม
อืม
ทางทางทางกระแสที่แฟนๆตอบรับ
ซึ่งบอกเลยว่าในในยุคปัจจุบันเนี่ยศิลปินคนสุดท้ายที่ออกเป็น full อัลบั้มนี้เราจำได้ไหมว่าใคร
จำไม่ได้นะมันอยู่ในยุคที่เป็นซิงเกิลมาตลอด
อืม
แต่อย่างว่าซิงเกิลก็ดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันก็จะได้เน้นถึงความแบบว่าเจาะจง
อืม
อืม
เพื่อความมันจะได้เป็นรู้สึกหลากหลายเลือกยากใช่ไหมคะ
อืม อืม
เนาะแต่ว่าในส่วนของอัลบั้มเต็มมันก็ดีอีกแบบนึง
อืมยังไงหญิง
นะคะมันมันดีคนละอย่างนะก็ก็เหนื่อยขึ้น
ก็ได้ร้องเพลงหลากหลายนะพูดถึงมีเพลงใหม่ๆมา
เออ อืม
entertain หน้าเวทีแต่เราก็เชื่อแหละว่าถึงจะมีเพลงใหม่ๆไงคนก็ยังมีภาพจำของเพลง
อืม ถูก
ที่เป็นแจ้งเกิดของเขาอยู่ดีถูกปะเอาพูดง่ายๆมีไหมเวทีไหนที่คุณไปแสดงแล้วคุณไม่ร้องขอใจเธอแลกเบอร์โทรมีไหมม
ใช่ เออมีไหม
ก็ไม่มีนะคะ ก็มีมีเป็นบางเวทีที่แบบหนึ่งรอบสองรอบสามรอบ
ี เออ
นะคะ
มันต้องมีมากกว่าหนึ่ง
มีแต่ไม่ <laughs> มีมีหลายรอบกับมีน้อยรอบ
มีหลายเออใช่ที่จะไม่ร้องเนี่ยไม่มี
เออ
นะคะ นอกเสียจากว่าจะเป็นเพลงที่แบบเอองานนี้เฉพาะงานเขาเฉพาะเพลงมาให้อย่างเงี้ยซึ่งไม่มีไม่มีไม่มีหรอก
อืม
ไม่มีที่จะไม่มีเพลงนี้
ที่เวทีไหน โอ้ใช่
อืม
เพราะมันเป็นเพลงแจ้งเกิดของเรา
ค่ะจะพูด จ้ะ
อืม
เออ
แล้วก็เพลงที่เจ๊ชอบฉันไม่ใช่
อ๋อนึกว่าจะ
<laughs> อยากเอาเพลงเก่าก่อนอัลบั้มเก่าก่อนพูดถึงอัลบั้ม
เตรียมชักใส่เลยอะ
อ่ะเจ๊ชอบใช่ไหมฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิง
เออ ไม่ไม่ไม่ใช่เพลงนี้เด้
เพลงอะไร
นั่นแหละฉันก็ชอบเพลงแกเยอะนะ
หญิงหลั่นล้าไงผู้หญิงหลั่นล้า
ชีวิต ชีวิตดีๆฉันก็ชอบ
อืม
ชีวิตดีดี
ฉันเปิดนี่ดีเออ
นี่มีนี่มีสินไม่ใช่ไม่ใช่
ชอบหลายเพลงชอบชอบเขาเป็นเขาเป็นเพลงสนุก
<laughs> ชีวิตดีดี
เออ
รอสายคนโสดโอ้ชอบมากชอบมาก
แต่ท่าเต้นนั่นขอใจเธอ
คนโสด
ใจฉันก็ว่าอยู่ฉันจะร้องเพลงทำไมยังงงอยู่